ระหว่างที่ดาโกต้าบินอยู่เหนือกรุงเทพมหานครนั้นผมก้มลงมองดูภูมิประเทศเบื้องล่างและเห็นแสงไฟตามท้องถนนและโรงงานอุตสาหกรรมสว่างระยิบระยับและดูสวยงามท่ามกลางความมืดสนิทของบรรยากาศ ผมปลดเข็มขัดรัดตัวออกแล้วจุดบุหรี่สูบเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด ไม่งีบสักตื่นหรือคะสุดาดวงถามผมยิ้มให้มันตื่นเต้นยังไงชอบกลเมื่อมีโอกาสก็ควรพักผ่อนสะสมเรี่ยวแรงไว้ต่อสู้กับงานข้างหน้าได้อยู่ใกล้คุณอย่างนี้มีกำลังภายในมากกว่านอนหลับสามตื่นครับเธอค้อนนี่คุณตั้งใจจีบฉันจริงๆหรือว่าพ่อยๆเล่นสนุก ผมอัดควันบุหรี่เข้าปอดค่อนข้างแรง ยี่ห้อสมเผ่าจริงจังทั้งเรื่องงานและความรักเสมอครับเคยพูดแบบนี้กับผู้หญิงกี่คนแล้วคะถ้าคุณหมายถึงขอความรักแล้วก็เพิ่งพูดกับคุณเป็นคนแรก สุดาดวงทำจมูกย่น <laughs> ไม่เชื่อสาบานก็ได้การขายขนมจีบน่าจะดำเนินต่อไปเพราะกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มแต่ก็ต้องหยุดชะงักลงเมื่อนาวาอากาศตรีทรงยศปิ่นทองเปิดประตูห้องนักบินเดินตรงมานั่งใกล้ๆเราทั้งสอง หนาวไหม สุดาดวงส่ายหน้าไม่ค่ะผมไม่สนใจหรอกว่าศูนย์ปฏิบัติการข่าวส่งคุณไปทำงานอะไรที่ไหนแต่ขณะที่อยู่บนเครื่องบินลำนี้ต้องได้รับความสะดวกสบายตามสมควรเพราะผมเป็นกัปตันขอบคุณครับผมบอก เขายกข้อมือขึ้นดูเวลาอีกสองชั่วโมงเศษจะถึงจุดหมายปลายทางอยากกินกาแฟก็เข้าห้องนักบินเมียผมชงใส่กระติกมาให้เยอะเชียวขอบคุณค่ะ สงสัยยูนิตครับผมว่าก็ถามมา ดาโกต้าลำนี้แล่นไปได้โดยไม่ต้องมีคนขับหรอครับ <laughs> ผู้ช่วยผมทำหน้าที่อยู่เราผลัดกันเพราะการบินตอนกลางคืนประสาทตึงเครียดกว่าตอนกลางวันก่อนขึ้นเครื่องกัปตันบอกผมว่าไปส่งเราแค่จังหวัดอุบลใช่แล้วต่อจากนั้นล่ะครับเขายักไหล่ไม่รู้ครุฑพ่าคงจัดคนมาคอยรับเราที่สนามบินสุดาดวงออกความเห็นด้วยเสียงเครียดคุณอย่าไปกวนใจกัปตันเลยนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนาวากาศตรีทรงยศพูดกลั้วหัวเราะสงสัยก็ต้องถาม แล้วมันก็เป็นความจริงอย่างที่สุดาดวงคาดคะเนกล่าวคือเมื่อถึงสนามบินจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งทหารอเมริกันลงทุนลงแรงสร้างไว้ขณะสงครามนอกแบบในเวียดนามยังไม่สงบและดาโกต้าได้ล่อนลงจอดตรงปลายทางวิ่งเรียบร้อยมีรถจี๊ปคันหนึ่งเปิดไฟหน้าสว่างจ้าแล่นตรงมายังบริเวณที่เรายืนอยู่ผู้ที่ก้าวลงจากรถเป็นชายรูปร่างสันทัดท่าทางคล่องแคล่วแต่เห็นหน้าไม่ถนัดเพราะอยู่ในเงามืดเขาเรียกชื่อรหัสของผมเมื่อเดินมาถึงเรา โงทีบิน ดอกรับผมตอบไปตามที่หัวหน้าสงครามสั่งไว้เขายื่นมือให้ผมสัมผัสแล้วโค้งให้สุดาดวงอย่างงาม ครุฑผ้าส่งผมมาอำนวยความสะดวกกับพวกคุณเชิญขึ้นรถได้เขาบอกแล้วสุดาดวงก็ก้าวขึ้นรถเป็นคนแรกผมตามหลังพลางถามจะพาเราไปไหนครับขึ้นเครื่องบินคาริบูที่จอดอยู่ด้านโน้น สุดาดวงเอาศอกกระแทกชายโครงผมค่อนข้างแรงแล้วตำหนิเป็นภาษายวน อย่าซักถามผู้ที่คุณยังไม่รู้จักว่าเป็นใครเดี๋ยวเขาจะหาว่าโง่ <laughs> อคันตุกะหัวล่อกากแสดงว่าฟังรู้เรื่อง ผมไม่ถือหรอกนะเราพวกเดียวกันเขาบอกผมชื่อนิเวศอยู่หน่วยกระบี่ยุทธที่เป็นสาขาหนึ่งของสปขปฏิบัติการภารกิจเฉพาะในประเทศยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณเข้าใจภาษาเวียดนามเหรอสุดาดวงถาม <laughs> อ่านและเขียนได้ดีทีเดียวครับไปเรียนมาจากไหนคะมหาวิทยาลัยในไส้งอนดีกว่าฉันอีกเพราะสำเร็จเพียงมัธยมศึกษาเท่านั้นความรู้ย่อมเรียนทันกันหมดเขาว่าแต่ความสามารถทางอื่นคงสู้พวกคุณไม่ได้ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะคะเพราะคุดผ้าเหนือกว่ากระบี่ยุทธนะสิ สุดาดวงหันมายักคิ้วให้ผมไม่พูดอะไรอีกปล่อยให้ความเงียบเข้ามาครอบงำมีแต่เสียงคลั่งกระหึ่มของเครื่องยนต์รถจี๊ปที่แล่นมุ่งหน้าไปสู่คาริบูที่จอดสงบนิ่งอยู่ที่หัวสนามบินเท่านั้น เมื่อส่งเราขึ้นเครื่องบินเรียบร้อยนิเวศแห่งหน่วยกระบี่ยุทธก็โบกมืออำลาก่อนเลี้ยวรถวกกลับแล่นออกจากรันเวย์ไปผมและสุดาดวงได้รับการต้อนรับจากพนักงานประจำเครื่องบินซึ่งค่อนข้างจะช่างพูดสักหน่อยเป็นอย่างดี จะเลือกที่นั่งตามสบายกรุณารัดเข็มขัดด้วยเขาบอกเครื่องจะล่อนขึ้นภายใน สองสาม นาทีนี้ ผมพยักหน้าขอบคุณครับเก้าอี้ไม่ได้บูนวมเหมือนเครื่องบินโดยสารทั่วไปเพราะลำนี้เป็นเครื่องลำเลียงขนส่งซึ่งผมมีหน้าที่เป็นไทยถีบคือถีบสัมภาระที่ผูกร่มลงสู่พื้นดิน ผมอดรนทนไม่ไหวจึงถามส่งให้ใครครับก็พวกที่ปฏิบัติการรบอยู่ตามภูเขาลำเนาไพรที่ปราศจากเส้นทางลำเลียงขนส่งสิคุณหรือคุณคิดว่าเราเป็น supply ช่วยเหลือฝ่ายคอมมิวนิสต์ ผมและสุดาดวงหย่อนก้นลงนั่งบนเก้าอี้ที่ทำด้วยไนลอนสีแดงแผ่นเล็กๆสานเป็นตาหมากรุกและพนักพิงก็เช่นเดียวกันเรียงเป็นลำดับไปตามลำตัวเครื่องบินแล้วรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัยขณะที่พนักงานไทยถีบช่างจำนันจาคนนั้นจัดการปิดประตูเครื่องเมื่อเสร็จแล้วเขาก็คว้าหูโทรศัพท์จากแท่นรองรับที่ติดไว้กับผนังลำตัวค่อนข้างใกล้ประตูนั้นแล้วกรอกเสียงลงไปว่า ผู้โดยสารนั่งประจำที่เรียบร้อยพร้อมขึ้นบินได้ จากนั้นไม่นานผมก็ได้ยินเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วคาริบูลำนี้ก็เคลื่อนที่แท็กซี่ไปตามรันเวย์อันยาวเหยียด ไทถีบเดินมานั่งเก้าอี้ใกล้ผมแล้วรัดเข็มขัดพลางพูดดังๆแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ เครื่องบินลำนี้ไม่มีเครื่องหมายสัญชาติเพราะฉะนั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ต้องเป็นคนไทยได้ชั่วระยะหนึ่งนะครับ ขณะนี้ผมก็ถือสัญชาติยวนอยู่แล้วนะผมตอบเขา <laughs> เขาหัวเราะงั้นเหรอก็ดีนี่คุณเป็นนายทหารอากาศเหรอครับคงใช่มั้งผมตีหน้าชอบกลยังไงกันแน่ <laughs> เขาหัวเราะเอิกอากตามแบบฉบับคนมีอารมณ์ขันคุณคงคิดว่าผมยียวนกวนส้นตีนใช่ไหมเล่าเปล่าผมไม่ได้คิดผมรีบปฏิเสธ ความจริงมันมีอยู่ว่าในตอนแรกผมเป็นสิบเอกทหารบกถูกส่งไปรบกับผู้ก่อการร้ายหลายแห่งแต่ไม่ยักกระตายสักทีเห็นจะเป็นเพราะยมบาลเกรงว่าถ้าเอาผมลงนรกอาจไปวุ่นวายกับสาวๆชาวนรกละมัง <laughs> ผมหัวเราะบ้างว่าเขาไปนั่น เมื่อกองทัพอากาศเห็นว่าผมกระดูกแข็งรอดตายเหมือนนวนิยายปุรัมปุราของฝรั่งเรื่อง Phantom The Man Who Never Die เลยขอตัวมาช่วยส่งกำลังบำรุงลำเลียงขนส่งทางอากาศสนับสนุนภาคพื้นดินนี่ไงแล้วดีไหมครับพอใจไหมเขายักไหล่ดีกว่าเดิมแน่เพราะทำงานบนฟ้าเหนือหัวผู้บังคับบัญชาเก่าไม่ต้องมานั่งกอดปืนเฝ้ายามท่ามกลางความหนาวเย็นและยุงตัวโตเท่าผึ้งแต่คุณก็น่าจะภูมิใจที่ได้รับใช้ชาติป้องกันอธิปไตยให้คนไทยทั้งปวงทหารแนวหน้าภาคภูมิใจทุกคนอยู่แล้วแต่บางทีมันก็น้อยใจเหมือนกันเพราะอะไรครับก็ขณะที่ทหารหาญปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้าแต่ผู้บังคับบัญชาชั้นสูงบางคนอาจจะฟุ้งเฟ้อลุ่มหลงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสจากไอเย็นเครื่องปรับอากาศเสพสุราโลมนารีกันอย่างสุขสำราญก็มีครับถ้าอย่างนั้นก็น่าน้อยใจผมสนับสนุน ปลดเข็มขัดรัดตัวได้แล้วเขาบอกจะสูบบุหรี่หรือยืดเส้นยืดสายก็เอาแต่ห้ามเปิดประตูออกไปแหวกว่ายอากาศเล่นเท่านั้น ผมทำตามคำแนะนำหันไปดูสุดาดวงก็เห็นเธอหันหลังพิงพนักไนล่อนนั่นหลับตาพลิ้มจึงไม่รบกวนปล่อยให้นั่งรัดเข็มขัดอยู่เช่นนั้น ไทยถีบผู้ยังไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามกล่าวต่อสิ่งสำคัญอีกอย่างคือทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการรบไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยารักษาตัวโดยรวดเร็วตามความจำเป็นทันท่วงที ผมเลิกคิ้วขึ้นเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับก็ไม่มี chopper มาลำเลียงนะสิเขาหมายถึงเฮลิคอปเตอร์แต่ผมเห็นบินกันว่อนไปเขาถอนใจเฮือกใหญ่ก่อนกล่าวก็เอาไปใช้กิจการอื่นที่มีความสำคัญน้อยกว่าช่วยเหลือทหารบาดเจ็บซ้ำหมดน่าเห็นใจนะครับก็เมื่อเป็นเช่นนี้ผู้อยู่แนวหลังควรเอาใจใส่ต่อความทุกข์ยากของทหารแนวหน้าให้มากกว่าเท่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอย่าฟุ่มเฟือยให้หมดเปลืองไปกับการหาความสุขใส่ตัวโดยไม่คำนึงถึงผู้ที่กำลังแอ่นอกเข้ารับลูกปืนฝ่ายศัตรูเพื่อป้องกันผืนแผ่นดินไทยไม่ให้ถูกแบ่งแยกออกเป็นหลายเสี่ยงแต่ควรเกื้อหนุนเจือจุนครอบครัวนักรบผู้ยากจนเหล่านี้ให้มีความสุขตามสมควรครับผมเห็นด้วย ทันใดนั้นไฟแดงเหนือแท่นโทรศัพท์ก็สว่างวาบเป็นจังหวะคู่สนทนาของผมลุกไปคว้าหูโทรศัพท์มาฟังอยู่ครู่แล้วตอบ โอเคครับกัปตัน แล้วเขาก็แขวนหูกลับที่เดิมก่อนเดินดุ่มๆผ่านหน้าผมเข้าไปในห้องนักบินประมาณครึ่งชั่วโมงเขาก็ออกมาบอกผม เชิญพักผ่อนตามสบายนักบินจะดึงเครื่องสูงขึ้นระยะ หนึ่งหมื่นสองพัน ฟุตเพื่อไม่ให้ทางภาคพื้นดินได้ยินเสียงเครื่องถ้าหนาวก็ลากผ้าห่มขนสัตว์ที่นั่งอยู่นั่นน่ะออกมาห่มแต่มันเหม็นหน่อยนะ ถ้าหนาวก็ลากผ้าขนสัตว์ใต้ที่นั่งออกมาห่มได้แต่มันเหม็นสาบหน่อยนะไม่ได้เอาออกผึ่งแดดผึ่งลมกันเลยผมยิ้มไม่เป็นไรครับผมให้คุณผู้หญิงด้วยสิผมหันไปมองสุดาดวงเห็นเธอยังคงหลับอยู่ตามเดิมเป็นแฟนกันเหรอเขาถามไม่ใช่ครับพนักงานไทยถีบยักคิ้วแผลบแล้วก้มลงมากระซิบใกล้ผม ทำงานใกล้ชิดกันอย่างนี้สักวันคงไม่แคล้วจริงไหมน้องชายผมก็อยากให้เป็นเช่นนั้นไม่พ้นมือคุณไปได้หรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> กล่าวจบเขาก็หัวเราะและหมุนตัวเดินกลับเข้าห้องนักบินอีกครั้งผมเอื้อมมือไปกุมมือสุดาดวงที่วางอยู่บนตักคราวนี้เธอไม่ขัดขืนจะเป็นเพราะหลับสนิทหรือว่าสมยอมก็ไม่รู้แฮะ แล้วผมก็เอนหัวพิงพนักเก้าอี้ปิดเปลือกตาพักผ่อนอย่างมีความสุขโดยไม่ได้คิดถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นอีกในไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ หลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่มารู้สึกตัวตื่นขึ้นเมื่อมีคนเขย่าแขนพนักงานไทยถีบคนเดิมนั่นเอง ตื่นเถอะครับเขาบอกสวมร่มชูชีพได้แล้วเครื่องกำลังจะถึงพิกัดที่กำหนดไว้ให้พวกคุณโดดลงแล้ว ผมตาสว่างทันทีหายง่วงเป็นปลิดทิ้งปลุกสุดาดวงให้เตรียมตัวโดดร่มไม่ถึงห้านาทีเราก็แต่งตัวเสร็จพร้อมทั้งเอาขอสายร่มแขวนไว้ที่ลวดสลิงซึ่งขึงไปตามความยาวลำตัวเครื่องบินคู่สนทนาช่างพูดของผมเปิดประตูเครื่องบินออกทำให้ลมกรรโชกเข้ามาเย็นวูบไปทางล่างสองนาทีต่อมาอาณาสัญญาณไฟแดงปรากฏที่เหนือเครื่องโทรศัพท์ ยื่นประตูพนักงานไทยถีบออกคำสั่งผมปฏิบัติตามวิธีที่ได้รับการฝึก เค พี วัน พลางสวดมนต์ภาวนานึกถึงคุณพระคุณเจ้าให้คุ้มครอง โดด พอสิ้นเสียงสั่งตัวผมก็หลุดออกจากประตูเครื่องบินลอยละลิ้วลงสู่เบื้องล่าง one thousand ผมเริ่มนับ two thousand three thousand สายไนล่อนที่ปลายของมันเป็นตะขอเกาะอยู่ที่ลวดสลิงบนเครื่องบินเริ่มกระชากร่มชูชีพออกจากถุงด้านหลังของผมเป็นทางยาวและในชั่วพริบตานั้นมันก็อุ้มลมกระตุกไหล่ทั้งสองข้างดึงตัวผมให้สูงขึ้นเล็กน้อย ร่มชูชีพพาตัวผมแกว่งไกวไปตามกระแสลมที่พัดแรงจัดท่ามกลางความมืดสนิทจนมองไม่เห็นภูมิประเทศเบื้องล่างว่าเป็นทุ่งนาหรือป่าเขาลำเนาไพรผมเงยหน้าขึ้นดูเบื้องบนก็แลเห็นสุดาดวงซึ่งโดดตามหลังผมลงมากำลังห้อยต่องแต่งอยู่กับร่มห่างไกลไปคนละทิศละทางจึงกระตุกสายร่มพร้อมทั้งโยนตัวให้ถลาไปทางเดียวกับเธอไม่ถึงอึดใจเท้าทั้งสองข้างก็แตะพื้นดินจึงรู้ว่าภูมิประเทศรอบตัวเป็นไร่กาแฟกว้างใหญ่แสดงว่าบริเวณนี้ต้องมีหมู่บ้านแน่นอน เมื่อปลดร่มออกจากตัวแล้วผมก็ม้วนเป็นก้อนยัดลงในถุงยกขึ้นสะพายบนไหล่ซ้ายก่อนออกเดินมุ่งตรงไปยังจุดที่คิดว่าสุดาดวงโดดลงมาจากนั้นราวห้านาทีผมก็ได้ยินอนัสัญญาณเป็นเสียงนกร้องตรงตามที่นัดหมายกันไว้จึงร้องตอบไปด้วยเสียงชนิดเดียวกันพลางเดินมุ่งหน้าไปทางเสียงนั้นพบสุดาดวงซุกซ่อนตัวอยู่กลางพุ่มกาแฟในลักษณะลุกไม่ขึ้นผมจึงนั่งลงใกล้ๆเธอแล้วถามเป็นอะไรหรือเปล่าขาแพลงค่ะเดินไหวไหมเธอใช้มือลูบคลำตรงข้อเท้าขวา พักสักครู่คงไหวค่ะขอดูหน่อยกล่าวจบผมก็ถอดรองเท้าผ้าใบหุ้มส้นชนิดที่นักกีฬาใช้กันออกจากเท้าขวาของเธอแล้วตรวจดูจึงรู้ว่าเพียงแต่ส้นเท่านั้นไม่หนักหนาอะไร น่าจะบวมนิดหน่อยผมบอกเดี๋ยวนวดให้ขอบคุณค่ะ ระหว่างที่ผมบีบนวดอยู่นั้นสุดาดวงล้วงหยิบแผนที่ยุทธการแสดงที่ตั้งเมืองไส้งอนออกจากยามแล้วเปิดไฟฉายปากกาส่องดูก่อนบอกตอนนี้เราอยู่ที่พิกัด เอ็กซ์ เอส เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของไส้งอน ผมเงยหน้าขึ้นห่างจากชานเมืองเท่าไหร่สักสี่กิโลเมตรได้ถ้าเราตั้งเข็มทิศสองร้อยเจ็ดสิบองศาแล้วเดินตรงดิ่งไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรจะถึงถนนสู่ไส้งอนผมพยักหน้าช้าๆหมายความว่าเราต้องเดินด้วยเท้าประมาณหนึ่งชั่วโมงจะถึงชานเมืองค่ะแล้วต่อจากนั้นเราก็โดยสารรถไปโซลองพบใครที่นั่นเหงียนวันก๊อกหัวหน้าขบวนการดอกลับที่เคยปฏิบัติงานร่วมกับฉันมาแล้วแต่หนหลัง ผมดึงข้อเท้าขวาของสุดาดวงอย่างแรงขณะที่เธอเผลอตัวโอ๊ย เธอร้องลั่นเบาๆหน่อยสิคะถ้าไม่ทำอย่างนี้กระดูกไม่เข้าที่ผมบอกต่อไปนี้คุณเดินเหินได้อย่างสบายแล้วสุดาดวงเลยลุกขึ้นยืนแล้วขยับเท้าข้างนั้นดูจริงด้วยค่ะไม่เจ็บเลยเดี๋ยวผมขุดหลุมฝังร่มชูชีพคุณนั่งพักต่อไปได้อีกหน่อย กล่าวจบผมก็หอบร่มของสุดาดวงและของผมไปยังโคนไม้ใหญ่ที่หมายตาเอาไว้แต่แรกจัดการขุดดินด้วยจอบสนามชนิดพับได้ที่เตรียมติดตัวนำมาด้วย เมื่อได้หลุมลึกพอสมควรก็โยนร่มทั้งสองชุดพร้อมถุงผ้าใบและจอบสนามนั้นลงไปก่อนกบหลุมเกลี่ยดินให้อยู่ในสภาพเดิมแล้วโรยใบไม้แห้งพลางตาผู้ที่เดินผ่านไปมาไม่ให้รู้ว่าตรงนี้มีร่มชูชีพฝังอยู่ใต้พื้นดิน พอเสร็จเรียบร้อยผมก็เดินกลับมาหาสุดาดวงไปไปกันเถอะคุณยังเหนื่อยอยู่ไม่นั่งพักสักครู่เหรอคะผมส่ายหน้าไม่จำเป็นสุดาดวงลุกขึ้นตั้งเข็มทิศสองร้อยเจ็ดสิบองศาแล้วก้าวเดินมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ผมประคองอย่างใกล้ชิดเมื่อเห็นว่าเธอยังกระโผกกระเพกอยู่ เหงียนวันก๊อกเป็นคนดีมากสุดาดวงทำลายความเงียบขึ้นมีอุดมคติแน่วแน่ในอิสรภาพของชาวเวียดนามไม่เอ็นเอียงไปทางลัทธิทุนนิยมของโงดินเดียมที่มีสหรัฐหนุนหลังหรือเอ็นเอียงไปทางลัทธิคอมมิวนิสต์ของโฮจิมินห์ซึ่งรัฐเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินทั้งหมด ถ้าเช่นนั้นเขาคงอยากเห็นรัฐบาลเวียดนามปกครองด้วยลัทธิใด สังคมนิยมในรูปแบบสหกรณ์ที่จะทำให้ประชาชนส่วนใหญ่กินอิ่มนอนหลับรายได้สูงขึ้นเนื่องจากฝ่ายนายทุนไม่มีโอกาสขูดรีดคนยากจน ผมยักไหล่ไอ้สังคมนิยมทุกชนิดมันก็คือคอมมิวนิสต์นั่นแหละสุดาดวงตวาดแวดใครบอกคุณผมจำมาจากใบปลิวที่มีคนมือบอนเอาไปติดไว้ที่ใต้สะพานลอยยมราชแสดงว่าคนผู้นั้นมีความรู้ด้านการเมืองแค่หางอึ่งเท่านั้นรวมทั้งผมด้วยเหรอฉันไม่ได้ว่าคุณนะแล้วประชาธิปไตยคืออะไรผมลองภูมิเธอหันมาจ้องหน้าผมจะให้ฉันเอามะพร้าวห้าวมาขายชาวสวนเหรอ <laughs> เปล่าผมไม่รู้จริงๆประชาธิปไตยคือลัทธิที่ยึดถือความต้องการของชนชั้นกลางเป็นหลักและยกฐานะชนชั้นต่ำให้สูงขึ้นทีละน้อยขณะเดียวกันก็ออกมาตรการไม่ให้ชนชั้นสูงเอารัดเอาเปรียบชนชั้นกลางและชนชั้นต่ำ ผมพยักหน้าแล้วคอมมิวนิสต์คือลัทธิที่ยึดเอาความต้องการของชนชั้นต่ำเป็นหลักแล้วปิดช่องว่างระหว่างชนชั้นด้วยการใช้กำลังทารุณจุดอ่อนของประชาธิปไตยที่ทำให้คอมมิวนิสต์โฆษณาชวนเชื่ออย่างได้ผลก็คือผู้บริหารประเทศมักเอาใจชนชั้นสูงเพื่อหวังประโยชน์ใส่ตนโดยไม่คำนึงถึงชนชั้นต่ำว่าทุกข์ยากเพียงไร ถูกของคุณ ดังนั้นรัฐบาลประชาธิปไตยจึงควรบริหารประเทศด้วยวิธีการก้าวขึ้นบันไดสามขั้น บันไดสามขั้นมีอะไรบ้าง สุดาดวงนิ่งไปครู่จึงเปรยออกมาต่อ นี่ฉันกำลังสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำหรือเปล่านะ ไม่หรอกนะ ความรู้การเมืองผมน้อยเหลือเกิน ชั้นแรกเศรษฐกิจต้องตอกเข็มวางรากฐานให้แน่นเสียก่อน จึงจะก้าวขึ้นบันไดชั้นสองคือการเมืองได้ ผมพยักหน้าช้าๆ ถ้าการเมืองคือชั้นสองและชั้นสามล่ะครับ ก็คือการทหารต้องอาศัยความแน่นแฟ้นทางเศรษฐกิจและการเมืองเป็นหลัก จึงจะมีสมรรถภาพในการป้องกันอธิปไตยด้วยตัวเอง ไม่ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากมหาอำนาจค่ายใดค่ายหนึ่ง ยกตัวอย่างได้ไหม ญี่ปุ่นและเยอรมันตะวันตกไง ทั้งสองประเทศนี้สร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจเป็นปึกแผ่นแน่นหนากว่าทุกประเทศในโลกแล้ว ทั้งๆที่ไม่มีขุมกำลังทางทหารเลย เนื่องจากถูกฝ่ายพันธมิตรบีบบังคับ เพราะแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง ผมชักนึกสนุกจึงซักถามอีก แล้วถ้าสมมุติว่ายึดถือการทหารเป็นบันไดขั้นแรกจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนั้น มันก็เหมือนกับหัวเดินต่างตีนสิคุณ คุณลองทำดูสิ คุณจะรู้สึกอย่างไร